โอ้ยตายละ
เป็นยังไงอะ
เข้าเร็วมาก
เข้าเลย
เข้าเรื่องเร็วเลยเอาเพราะเรารีบ นะคะก็ มุกทำซีรีส์เรื่อง Shade Girl Love ค่ะแล้วทีนี้ก็ทีมงานก็บอกว่าแบบว่ามุกควรที่จะมีคู่อะไรเงี้ยแล้วก็เลยหา
แล้วมาหาแล้วลงตัวในที่เขาได้ยังไงนะ
ก็จริงๆอ่ะชอบพี่ซูมานานแล้วแล้วก็แบบรบกวนพี่ซูมา cast หลายบทมากในค่ายเรา แต่ว่า ก็ชอบนะ แต่ว่ายังไม่ได้สักตัวละครนึงอะไรอย่างเงี้ย พอเราแบบมีสิทธิ์ได้แบบเลือกอะไรเงี้ยเราก็แบบเชิญพี่ซูกลับมาเล่นกับเราค่ะ
เขายังไงนะ
อะไรนะคะ
ตกหลุมรักยังไง
เฮ้ยก็แบบว่า เขาเคยเล่น My Stand In กับพี่เมฆค่ะ แล้วก็แบบว่าเออแอบถามพี่เมฆมาตลอดอยู่แล้วว่าเอ้ยพี่สาวคนนี้คือใครอย่างเงี้ยเออเราว่าเขาสวย
ก็เลยเปิดตัวเลยหรือยังไง
ก็เลยแบบว่าชวนมาเล่นด้วยกันแล้วพี่เขาก็ตอบรับค่ะ
แล้วพี่คนสวยตอบรับเลยไหมคะ
ก็ตอนรู้ว่าเป็นมุกก็ไปเลย
เฮ้ย
จริงจริง เคย ต้องลังเลอะไรอะ
เฮ้ย
มันเป็นความลงตัวยังไงบ้างคะระหว่างเรา
จริงๆเราเพิ่งรู้จักกันมาไม่นานแต่ว่า
ใช่ค่ะจริงๆก็คือเพิ่งรู้จักกันแต่ว่าเหมือนเรารู้สึกว่าชอบที่พี่ซูแบบคล้ายๆเราหลายอย่าง แล้วก็ คือแม้แต่ว่า หุ่นส่วนสูงลงไซส์รองเท้าไซส์ตัวแบบและรวมถึงนิสัยด้วยก็แบบเป็นคนชิลๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างตอนแรกที่เจอมุกก็แบบเอ้ยมุกเป็นดาราเนาะเราก็เข้าหาอะไรอย่างเงี้ยไม่ถูกแต่พอแบบครั้งแรกเนี่ยมุกก็เข้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ยแบบก็แบบ
อืม
สนิทแล้วก็แบบเป็นตัวของตัวเองเร็ว มาก
ประทับใจตรงไหน
คือเห็นน้องเขามานานแล้วน้องเขาทำงานเก่งอยู่แล้วแต่พอมาเจอตัวจริงเป็นกันเองกว่าที่คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบเหมือนเป็นเพื่อนกันเลยอ่ะ
โอ้ อืมใช่
ทั้งที่รู้จักกันแบบไม่ได้นานขนาดนั้นแต่ก็แบบ
ใช่
รู้สึกสบายใจที่อยู่ด้วย
ขอบคุณค่ะ
ใช่
มุกอันนี้ก็คือมันได้